หลังบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนส่วนในนาปู่แค่เป็นคนตอนเองนะจ๊ะ ตอนกลายเป็นต้นมะม่วงไปเลยค่ะ ตอนขึ้นสูงไปเลย จะได้ไม่มีงูนะคะ หาเงิน หาเงินมานี่ นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้เราอยู่มุมโน้น เรามุมนี้ มาดูมะกอปูนะคะ นี่มะกออยู่ติดดินเลย มะกอติดดินเลยนะคะ อืม หาเงิน หนูถังอันนี้ฝนตกนะคะ ที่ข้างๆน้ำทะลักมาเลย น้ำทะลักบนถนนเลยค่ะ ฝนตกมาสองสามคืนแล้วค่ะ นี่นะจ๊ะ น้ำทะลักบนถนนหน่อยนึง น้ำน้ำ ต้นน้อยหนานะคะ น้อยหนา มะกอ อยู่รอบๆแปลงนานะคะอันนี้ ปู่เขาปลูกนะคะที่ปลูกเขา เจ้าของน้อยหนาคือคุณปู่นะคะ ไปพี่ถังกลับบ้าน นู่น นักมาเล่นน้ำเนี่ยประจำ ไปเลย ทุ่งนาหลังบ้านเรานะคะ ข้าวแคทเอง ทำ ปลูกดูแลเองนะคะบริหารจัดการเองเอ้ยหาเงินไม่เอาไม่กินน้ำนะลูกกลับบ้าน อะกลับบ้านกันเถอะเรา